สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ รวมถึงให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณานะครับ ชวนชมรถใช้งาน 1 คันนะครับ สมาชิกท่านใดที่เน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ คันนี้จัดไปเลยครับ สภาพพร้อมใช้และก็ใช้งานได้ง่ายไม่จุกจิกแน่นอนนะครับ Toyota soluna มุมส้มนะครับ ปี 1997 เครื่องออโต้ 1,500 นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์นะครับ สีตีไม่สวย ระบบไฟระบบแอร์เกียร์เครื่องยนต์ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าตอบโจทย์ใครก็ตามนะครับ ที่สนใจหารถไว้ใช้งานในราคาย่อมเยานะครับ คันนี้นะครับ แจ่มกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ 36,000 บาทนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายจะไปตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ อยู่บนรถเก๋ง เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ คันนี้ไปกันได้ 3 คน 4 คนสบายเลยครับ ครอบครัวเล็กๆ เน้นหารถเอาไปใช้ในครอบครัวนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ได้จัดได้จัดเลยนะครับ ตัวนี้แข็งแรงอึดทนถึกครับ แล้วก็อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลไม่แพงครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Soluna นะครับ รับรองท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงแล้วก็ช่างเก่งๆ อะไรถูกๆที่ไหนมีนะครับ เข้าไปเช็คได้เลย ถ้าตอบโจทย์เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้สุดยอดแล้วครับ สีตีไม่สวยครับ ตัดไปเลยเรื่องสี ภายในใช้งานได้ครับ ลองชมห้องเครื่องซะก่อนนะครับว่างามๆแบบเนี้ยน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่หทัยราษฎร์39 นะครับ ถ้าตอบโจทย์การนำไปใช้นะครับ รับรองว่าคันนี้ช่วยเอื้ออำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยให้กับทุกท่านได้แน่นอนนะครับ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ยังสบายใจเลยครับ หรือจะซื้อให้ลูกขับไปมหาลัยไปเรียนหนังสือก็ยังคุ้มนะครับ ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์อีกครับ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ภายในถือว่าใช้งานได้นะครับ ถ้าท่านอยากได้ใหม่ก็ไปทำเบาะใหม่อีกนิดหน่อยก็ 3,000 ก็ได้นะครับ เกรดแท็กซี่ 3,000 4,000 ประมาณนั้นนะครับ ลองเช็คลองชมดูได้ สวยถูกใจ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกได้เลยนะครับสำหรับคนที่เน้นเอาไปใช้งานนะครับ อำนวยความสะดวกไปกันได้ทั้งบ้านหยิบจับใช้สอยเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ หวังว่าคันนี้จะตอบโจทย์ให้กับสมาชิกที่เน้นประหยัดแล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้แจ่มมากๆนะครับ รถมีทรงแล้วก็รถใช้งานง่าย แล้วก็ประหยัดนะครับ เครื่อง 1,500 ดูแลก็ไม่แพงครับ อะไหล่หาได้ครับ